สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะครูก๊อฟนะคะ
ครูตุ่นครับ
ค่ะ วันนี้เราจะมาฝึก เป็นลำดับขั้นของพัฒนาการกันนะคะ ในท่าแรกเริ่มต้นของพัฒนาการเราจะเริ่มด้วยท่านอนหงายนะคะ
เด็กทุกคนส่วนใหญ่ออกมา เมื่อกลับมาที่บ้านแล้วเนี่ยครับก็อยู่ในท่านอนหงายพัฒนาการของเด็กจะเริ่มตั้งแต่ตอนนั้นแล้วครับ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าเราจะ ฝึกอะไรไปพร้อมกันบ้างนะครับ ก็ เริ่มแรกเลยผู้ปกครองจัดนักเรียนนอนท่านอนหงายก่อนเลยก็ได้นะครับถ้าผู้ปกครองที่ดูอยู่ อ้าวนอนหงายก่อน หมอนไหมหมอน ไม่เอาหมอนอ่ะโอเค
ในท่าเริ่มต้น นักเรียนนอนหงายได้ตรงไหมคะ
มีใครนอนแล้วตัวเอียงไหมครับนี่พี่ก๊อฟครูก๊อฟนอนอยู่เนาะเดี๋ยวครูตุ่นเป็นแบบพี่ก๊อฟเป็นแบบครูก๊อฟเหมือนกันแต่ว่ายืนให้ดูจะนอนอยู่อย่างนี้นะครับนอนแขนอยู่ด้านข้างลำตัวเนาะ มีใครนอนแล้วตัวเอียงไหม มีใครนอนแล้วขาไม่เหยียดตรงแบบนี้ไหม ทีนี้ เริ่มแรกของพัฒนาการนะครับเราจะดูกันที่ศีรษะ ศีรษะเนี่ยเวลานอน เด็กนักเรียนบางคนน้องๆบางคนอาจจะนอนแล้วหันหน้าไปด้านใดด้านหนึ่งอันนี้คือปกตินะครับเพียงแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราบอกให้ ตัวน้องๆเนี่ยหันหน้ามาอยู่ตรงกลาง แล้วปล่อยมือผู้ปกครองปล่อยมือทำได้ไหมลองดูแค่นี้ก่อนครับ step แรก เมื่อให้น้องหันศีรษะมาทางด้านข้างนะครับ แล้วก็ให้หันกลับมาด้านตรงน้องสามารถตั้งศีรษะอยู่ตรงกลางได้ตรงกลางในที่นี้ดูยังไง ศีรษะ หัวไหล่ เอวเท้า อยู่เป็นระนาบเดียวกันทำได้ไหมให้น้องคงศีรษะไว้ ไม่เอียงไม่หันไม่กระดุกกระดิก ให้คงไว้ ให้ตั้งตรงไว้ผู้ปกครองนะครับจับศีรษะน้องตะแคงด้านซ้ายนะครับ แล้วหลังจากนั้น ลองดูค่อยๆประคองกลับมาแล้วตั้งตรงกลาง ดูว่าน้องสามารถตั้งตรงได้ไหมนะครับ ธนพัฒน์เอกกุ้ยมี <laughs> ซนเจียวดีครับอย่างนี้แปลว่ามีส่วนร่วมกับผู้ปกครองอ่ะ ได้กันไหมเอ่ยได้กันไหม ตะแคงหันซ้ายหันขวาเลยนะครับสองฝั่งเลยแต่ครูตุ่นที่ครูตุ่นทำให้ดูโดยที่มีครูก๊อฟเป็นแบบเนี่ยครูตุ่นจะให้ครูก๊อฟหันไปทางซ้ายแล้วก็ประคองกลับมาตรงกลางนะครับ ได้ โอเค อ่ะนี่ครูก๊อฟหันขวาแล้วเห็นไหม ลองฝึกกันดูนะครับพื้นฐานเบสิก ในท่านอนหงาย พัฒนาการแรกคือการประคองศีรษะ ให้อยู่ตรงกลางในท่านอนหงายเนาะ ทีนี้ท่าต่อไป เราจะให้น้องๆ เอามือนะครับ ต้องเห็นที่ นี่น้องๆนะครับอันเนี้ยเป็นท่านอนหงายเหมือนกันจับมือข้าง ขวาเพื่อที่จะตะแคงไปข้างซ้าย เราจับมือข้ามไป แล้วดูว่าน้องมาไหม จับมือข้ามตัวไปไม่ใช่ไปแต่มือนะครับดูนะครับว่าน้องหันศีรษะตามมือไปไหม อย่างครูก๊อฟเนี่ยไปทั้งตัวเลยหันศีรษะไปแขนไป สะบักด้านหลังจะยกขึ้นนิดนึงนะครับเพราะว่าการเอื้อมไปอีกฝั่งนึงเนี่ย เราจำเป็นจะต้องยกสะบักขึ้นอย่างนี้นะครับ ปึ๊บเนี่ยด้านหลังเนี่ยครูตุ่นเอามือสอดได้ตามสบายอ่ะเดี๋ยวครูก๊อฟเดี๋ยวเราทำฝั่งนู้นมาฝั่งนี้ให้ดู อ่ะ นี่นะครับปึ๊บนะเห็นไหมสะบักครูก๊อฟยกพ้นเตียงนะครับ อีกรอบหนึ่งครับเอื้อมมา สังเกตว่าสะบัก
ยังไม่ตะแคง
ยังไม่ตะแคงนะสะบักพ้นเตียงศีรษะหันไปตามทิศทางด้านที่มือไปนะครับ ปึ๊บวางลง
อันนี้เราเรียกว่าท่าอะไรนะคะในภาษาไทย
เตรียมตัวพลิกตะแคงครับ ถ้าพูดง่ายๆคือการเตรียมพลิกตะแคงเพราะว่าพัฒนาการต่อไปสำหรับตัวน้องๆเนี่ยคือการพลิกตะแคงได้ด้วยตนเองนะครับ
<laughs>
ไหน วันนี้เด็ก
ลองฝึกดูนะคะผู้ปกครอง
ลองฝึกดู
ให้เด็ก
เปิดกล้องคุยกันได้
แขนไปข้างตัวเป็นฝั่งตรงข้ามนะคะเขาเรียกว่าข้ามลำตัวนะคะการเอื้อมไปที่ข้ามลำตัวของตัวเด็กนะคะ
ถ้าสังเกตครูก๊อฟนะครับครูก๊อฟเข้าไปปุ๊บศีรษะหันตามสะบักยกลอยนะครับนี่
ค่ะ
ถ้าน้องๆคนไหน ไม่ให้ความร่วมมือหรือให้ความร่วมมือน้อยนะครับผู้ปกครองสามารถ นำของเล่นนะครับในที่นี้ครูตุ่นยกตัวอย่างเป็นลูกบอลสีเนาะ อ้าว น้องก๊อฟน้องก๊อฟเอื้อมมือมาหยิบลูกบอลสิลูก นี่เขาก็จะมาอย่างนี้นะครับ น่าเก่งมาก โอเค ต่อไป ต้องเล่นตรงกลางก่อนไหม ต้องเอาของใหญ่หน่อย อ้าว
ขอทีนี้ลาย
ทีนี้ให้ผู้ปกครองนำของเล่นอะไรก็ได้มาหนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็ให้น้องเอื้อมมือมาหยิบเพียงแต่ว่ากรณีที่เอื้อมหยิบเนี่ยครับเมื่อไหร่ก็ตามน้องใช้มือขวาของเล่นจะต้องอยู่เหลื่อมมาทางซ้ายนิดนึง แล้วให้น้องเอื้อมมือมาหยิบอย่างนี้นะครับครูก๊อฟมืออยู่ที่เตียงครูก๊อฟไว้มือที่เตียงก่อน ครูก๊อฟเอื้อมมือมาหยิบลูกบอลนี่เห็นไหมครับ ถ้าเป็นอีกมุมหนึ่งจะอยู่อย่างนี้ครูก๊อฟจะอยู่อย่างนี้นะครับอันนี้มือขวาครูตุ่นนะครับลูกบอลจะอยู่นี่อันนี้คือตรงกลาง อันนี้คือทางซ้าย เอามาไว้ให้น้องเห็นใกล้ๆหน้าเนาะอ้าวครูตุ่นเอื้อมมือมาหยิบลูกบอลสมมติครูตุ่นนอนอยู่เนาะนี่ครูตุ่นนอน เอื้อมมือมาหยิบลูกบอล ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ใช้มือขวาเอื้อมหยิบมาทางด้านซ้าย ใช้มือขวาเอื้อมหยิบมาทางด้านซ้ายนะครับ กลับกันถ้าเราใช้มือซ้ายล่ะ ในท่านอนเอื้อมหยิบมาทางด้านขวาเอื้อมมาแตะ นี่ครับ แบบที่ครูก๊อฟทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับเอื้อมมาฮึบ เอื้อมมาหาลูกบอล การทำแบบนี้นะครับ คือ การที่ใช้มือ หยิบสิ่งของ ข้ามผ่านแกนกลางลำตัวนะครับ นี่คือกลางตัวเรากลางตัวนี่คือกลาง เราเอื้อมข้ามไป นี่เป็นพัฒนาการเบื้องต้นนะครับซึ่งพัฒนาการอันนี้ เด็กทุกคนจะเป็นไปตาม step นะครับจะเป็นไปตามขั้นตอนจะไม่มีใครข้ามขั้นเนาะ โอเค มาท่าต่อไป อะไรต่อนะ <laughs> อันนี้
ยกศีรษะ
ศีรษะ
ยกศีรษะ45
อ๋ออ่ะ
เอาของมาแล้ว
ยังคงต้องใช้ของเล่นอยู่นะครับ ท่านี้ผู้ปกครองผมแนะนำว่า ผู้ปกครองอาจจะต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะครับ เพราะว่าท่านี้เราจะให้น้องเขายกศีรษะ ถ้าเห็นจากครูก๊อฟเนาะครูก๊อฟนอนราบอย่างนี้เราจะให้ครูก๊อฟยกศีรษะขึ้นมาซึ่งอ่ะพี่ก๊อฟผ่อนเลยถ้าคนที่คอไม่แข็ง ยกขึ้นมาปุ๊บได้นิดเดียวโดยการใช้ลูกบอลเป็นของเล่นหรือของเล่นเนี่ยปุ๊บแล้วเขาจะทิ้งเลยนะ กรณีเขาทิ้งศีรษะลงไปเนี่ยครับมันอาจจะกระแทกแล้วการอาจจะทำให้เกิดอันตราย กับตัวศีรษะของน้องได้หัวแตกอะไรพวกนี้ เอาผ้ามาลองเอาหมอนมาลองก็ได้นะครับแต่ว่าอย่าให้สูงเกินไปเพราะถ้าสูงเกินไปสมมติหมอนสูงอ้าวครูก๊อฟขึ้นมาอีกก็จะขึ้นไม่ได้อย่างนี้นะครับ ครูก๊อฟขึ้นมาเล่นลูกบอลฮึบพอครับแค่ศีรษะยกพ้น ครูก๊อฟขึ้นอีกทีนึงฮึบ สังเกตนะครับพี่ก๊อฟผ่อนเลยเดี๋ยวเมื่อยพี่ก๊อฟผ่อนเลยผมถือให้นี่นะครับศีรษะจะพ้น พื้นขึ้นมา ไม่มากเท่าไหร่นะครับ ขอแค่พ้นถือว่าโอเคแล้วอ่ะผ่อนครับผ่อนเลย ลองดู ธนพัฒน์ทำได้ไหมลูก ยกศีรษะขึ้นมาหนูยกศีรษะไม่ใช่อย่าเอามือสิลูก เนี่ยพอใช้มือได้แล้วก็ไม่ใช้อะไรเลย เอื้อมโน้มตัวขึ้นมาฮึบ นี่แบบครูก๊อฟง่ายทำแบบพร้อมครูก๊อฟเลยนะครับน้องธนพัฒน์ น้องพึกยกศีรษะขึ้นมาลูกคอกับหลังหนูจะได้แข็งๆนะครับโอ้ขึ้นมาทั้งตัวเลยน้องพึก ถือว่าใช้ได้ถือว่าแข็งแรง เอาแค่ศีรษะอย่างเดียวก่อนลูกน้องพึก ขึ้นไหมขึ้นไหมฮึบฮึบไหม อ๋อ <laughs> น้องพึกน่าจะติดเล่น ไม่เป็นไรครับคุณแม่เราเข้าใจเด็กๆทุกคนรักการเล่นเป็นธรรมดา ครูตุลก็ยังชอบเล่นเลย อ้าว เดี๋ยวทบทวนก่อนนะครับ3ท่าที่เราให้ไปเมื่อสักครู่ท่าแรกนะครับจะเป็นท่าที่ศีรษะตั้งตรงในลักษณะนี้นะครับแล้วก็ หันไปทางด้านข้างนะครับเสร็จแล้วให้น้องหันกลับมาตรงกลางแล้วสามารถ ตั้งศีรษะในท่าตรงได้ในท่านอนหงายนะครับคุมศีรษะตัวเองให้อยู่ในท่าตรงในท่านอนหงายได้ อ่ะอีกครั้งนึงนะครับหันไปปุ๊บอ้าวหันกลับมาตรงกลางโอเค ถ้าน้องยัง ฟังที่ผู้ปกครองพูดไม่เข้าใจนะครับให้ใช้มือเราช่วยในการประคองศีรษะน้องกลับมาตรงกลางแล้วปล่อย แล้วดูว่าน้องสามารถทรงศีรษะในท่านอนหงายได้ไหมนะครับ ศีรษะอ๋อแล้วก็มือท่าที่สองที่ครูตุ่นสอนไปเมื่อกี้นะครับเป็นการเอื้อมมือไปด้านตรงข้าม พร้อมกับหันศีรษะด้วยนะครับถ้าสังเกตครูก๊อฟจะหันศีรษะตามนะครับ ป้าฮึบ สะบักยกลอยหน้าหันตามสะบักยกลอยเป็นยังไง ฮึบนี่สะบักยกลอยนะครับไม่ติดพื้นไม่ติดพื้น หน้าศีรษะหันตามนะครับหันตามข้างที่หันไปโอเคท่าที่ สอง ท่าที่สามก็ เอื้อมมือหยิบบอลที่ อยู่ฝั่งตรงข้ามเหมือนกันจะคล้ายกับท่าแรกสังเกตด้วยว่าน้องหันศีรษะตามสายตามองที่ของเล่นมือเอื้อมมาหยิบลูกบอลนะครับ ต้องหยิบฝั่งตรงข้ามใช้มือขวา หยิบฝั่งซ้ายใช้มือซ้ายหยิบฝั่งขวานะครับ แล้วก็ท่าที่สี่ครับยกศีรษะ45องศาแค่นี้พอโอเคลงครับ โอเคเดี๋ยวปล่อยให้คุณก๊อฟพักแป๊บนึง <laughs> อ้าวเรามาดูนักเรียนกันของเรากันบ้างว่าวันนี้เป็นยังไง วันนี้นักเรียนน้อยผู้ปกครองไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่ามีเด็กส่วนหนึ่ง เข้ารับการฉีดวัคซีนนะครับ ก็ผู้ปกครองที่ตามมาดูคลิปวิดีโอทีหลังนะครับมีข้อสอบสงสัยสอบถามอะไรก็ ถามมาได้เลยนะครับทุกช่องทาง เป็นยังไงกันบ้าง
ก็ วันนี้เป็นท่ากระตุ้นพัฒนาการนะคะ ในการฝึกเริ่มต้นของพัฒนาการของเราในท่านอนหงายนะคะ ฝึกตั้งแต่กำลังของหัวไหล่นะคะ การเคลื่อนข้ามผ่านลำตัวนะคะ ข้ามผ่านลำตัวซ้ายและขวานะคะสำหรับเด็กบางคนที่มีปัญหาจะไม่สามารถเคลื่อนได้สองข้างสลับกันนะคะ พยายามให้น้องสลับ เคลื่อนผ่านให้ได้ในท่านอนหงายก่อนนะคะ ในท่าเริ่มต้นนะคะ ส่วนสำหรับการยกศีรษะนั้นก็คือพัฒนาการเริ่มต้นที่จะไปสู่ในท่าพลิกตะแคงและท่าคว่ำนะคะ ถ้าน้องยกได้ น้องก็สามารถชันคอในท่าคว่ำได้นะคะ อันนี้เป็นพัฒนาการเบื้องต้นนะคะ ซึ่งเราต้อง
ใช่
ถ้าน้องยังขาดยังไม่คล่องยังอ่อนกำลังยังอ่อนแรง เราก็ต้องช่วยกระตุ้นนะคะ
ก็ที่สำคัญนะครับทุกท่าถ้าน้องทำไม่ได้ไม่ใช่แปลว่าน้องจะทำไม่ได้นะครับต้องเป็นผู้ปกครองที่เป็นคนช่วยน้องสิ่งที่เราทำวันนี้คือสิ่งที่ทำให้พัฒนาการสมวัย พัฒนาการสมวัยหมายความว่าอายุเท่านี้ต้องทำอันนี้ได้อายุเท่านี้ต้องทำอันนี้ได้ฉะนั้นผู้ปกครองเนี่ยจะช่วยเป็นคนกระตุ้นให้พัฒนาการเขาสมวัย เท่าทันอายุได้มากขึ้นนะครับ
การกระตุ้นต้องกระตุ้นขนาดไหนคะคุณตูน
การกระตุ้นพัฒนาการถามว่าทำได้แค่ไหนขึ้นอยู่กับปัจจัยมันมีหลายปัจจัยเรามาพูดที่ตัวนักเรียนก่อน การออกไม่ต่างอะไรกับการออกกำลังกายเลย อย่างวันนี้ที่ครูก๊อฟเอื้อมแป๊บๆถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยนะแล้วบวกกับ ความผิดปกติของตัวน้องเองด้วยว่าจะรับ เขาเรียกว่าอะไรความหนักของการฝึกความถี่ของการฝึกได้แค่ไหนเอาเต็มที่แค่น้องเหนื่อยเล็กน้อยพอ เอื้อม5ทีวันนี้ ยกคอ5ทีวันนี้ ถ้าได้แค่นี้ไม่เป็นไรคนอื่นทำได้10ที ลูกเขากับลูกเราไม่เหมือนกันผมกับครูก๊อฟไม่เหมือนกันคนเรามีความแตกต่างกันอยู่แล้วฉะนั้นเอาตามที่นักเรียนไหวครับเป็นพื้นฐานแต่ว่าขอให้บ่อยหน่อย เช้าเย็น ทุกครั้ง ตื่นมาก่อนไปอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันทานข้าวเอาซะหน่อยนะ ฝึกกันซะหน่อย แล้วก็ตอนเย็นนะครับก่อนอาบน้ำอีกทีหนึ่งก็ เอาซะหน่อยโอ้น้องพึ่ง
แม่น้องพึกมีคำถามไหมคะแม่ นะคะน้องพึกมีคำถามไหม
เปิดไมค์หน่อยครับคุณแม่น้องพึก
ฮัลโหลค่ะครูก๊อฟได้ยินไหมคะ
ได้ยินค่ะ
ค่ะค่ะพอดีว่าน้องพึกเขาเที่ยวเนี้ยเขาชักบ่อยอะค่ะครูเหมือนกล้ามเนื้อเขาเหมือนถอยลงอะค่ะครู
จ้ะ
อ๋อ
เหมือนเขาทำได้น้อยขึ้นนะคะ การพยุงตัวขึ้นมาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะครู มีอะไรที่จะกระตุ้นให้เขาแบบ
ทำ
ดังนิดนึงไม่ได้ยินผู้ปกครองพูด
เหมือน
กล้ามเนื้อยังไม่ประสานกันใช่ไหมคะแม่
ได้ยินไหมคะ
ยังไม่คล่องใช่ไหมคะ
อ่ะใช่ค่ะใช่
ยังไม่
อ๋อ
ค่ะเหมือนเขา
คล่องก็ทำช้าๆ
ใช่ค่ะ เหมือนไม่ต่อเนื่องอะค่ะครูเหมือนทำไปแล้วหยุดไป
สามารถน้อยครั้งไปก่อนแต่เน้นที่คุณภาพ
ค่ะ
ใช่ใช่
หมายถึงว่าขึ้นอย่างต่อเนื่องสมมติว่าครูให้ลุก ยกคอขึ้นมาใช่ไหมคะแม่ยกคอแค่5 ครั้งแต่เอาที่คุณภาพว่ายกได้สุดเต็มที่ไม่สั่น ใช่ยกขึ้นได้สุดเต็มที่ไม่สั่นนะคะ
แต่
ใช่เอาแค่5 ครั้งถ้าเหนื่อยก็พักเลยนะคะ
ได้ค่ะครู
ไม่ต้องให้ล้าเราไม่ล้านะเอาแค่พอดีพอดีที่พอดีกับกำลังน้องอะค่ะแม่ เพราะว่าเหมือนต้องเริ่มฝึกกระตุ้นซ้ำบ่อย
ค่ะ
แล้วก็เริ่มต้นพื้นฐานไปก่อนนะคะแม่ไม่เป็นไร
อ๋อคำถามคุณแม่น้องพึก
เก่งอยู่ซนอยู่นั่นน่ะ
คำถามคุณแม่น้องพึกดี
ต้นอยู่ค่ะครู
คำถามคุณแม่น้องพึกดีมากๆเลยนะครับสำหรับผู้ปกครองที่มีบุตรหลานที่มีภาวะชักเกร็งหรือชักอะไรก็แล้วแต่นะครับในกรณีที่น้องมีการชักครับจะทำให้พัฒนาการเขาถอยหลังหรือถดถอยเพียงแต่ว่าความรุนแรงเนี้ยไม่เหมือนกัน อย่างกรณีของคุณแม่น้องพึกที่ยกเป็นตัวอย่างขึ้นมาครับคือตัวน้องพึกเอง มีภาวะชักเนาะแล้วก็ทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยอ่อนแรงลงไป
ไม่เป็นไรพี่ ชอบลื่น
การฝึกเนี่ยครับยัง การฝึกหรือการกระตุ้นพัฒนาการเนี่ยยังทำวิธีท่าทางตามที่ครูตุ่นกับครูก๊อฟสอนได้หมดทุกอย่างนะครับเพียงแต่ว่า จำนวนครั้งอาจจะไม่เท่าเพื่อนอาจจะน้อยกว่าเขาหน่อย
ช้าลง คุณภาพดีขึ้นหมายถึงเคลื่อนได้มีคุณภาพไม่ต้องเน้นเร็วไม่เน้นเร็วเนาะมีคุณภาพของการเคลื่อนไหว ช้าๆแต่แน่นอนแล้วก็เหมือนกระตุ้นด้วยค่ะกระตุ้นความทรงจำเขาด้วยกระตุ้นการจำของเขาด้วยว่าเขาต้องเรียนรู้ใหม่ ขึ้นแบบ ราบเรียบที่จะติดคำว่า smooth
ก็คือการเคลื่อนไหวอะครับสมมุตินี่เป็นคนในท่านอนและนี่เป็นศีรษะ เวลาเราขึ้นนะครับเราจะขึ้นอย่างนี้ เราจะไม่ขึ้นอย่างนี้ฮึบแล้วก็ฮึบ ฮึบเราจะไม่ขึ้นแบบ ออกแรงเป็นวูบวูบอะครับเหมือนแบบมีแรงก็โน้มเป็นแรงกระชากแรงฉุดอะไรเงี้ยเราจะไม่ทำ แบบนั้นนะครับแสดงว่าแรงใกล้หมด
ถ้าขึ้นไม่สูงก็ไม่เป็นไรเนาะเอาแค่เท่าที่ขึ้นได้แบบตรงๆค่อยๆขึ้นได้
ใช่
นะคะ
ค่อยๆทำครับแล้วก็ที่สำคัญเลยอาจจะเป็นผู้ปกครองแบบที่พี่ก๊อฟแบบที่ครูก๊อฟนำเสนอเนี่ยครับว่าเอ้ยเราต้องกระตุ้นความทรงจำเขาด้วยนะซึ่งส่วนนี้สำคัญการฝึกนักเรียนแต่ละครั้งเนี่ยครับให้ผู้ปกครองออกเสียงด้วยว่าอ้าวยกคอขึ้นยกหัวขึ้นยกศีรษะขึ้นอย่างเงี้ยครับในขณะที่เรากำลังฝึกอยู่
ใช่
มันก็เป็นการกระตุ้นเขาผ่าน ประสาทรับรู้กันได้ยิน อย่างนี้เหมือนกันนะครับช่วยได้เลยล่ะ เพียงแต่ว่าอาจจะต้อง <laughs> ฝึกกันนิดนึงนะครับเพราะว่า
มีข้อสงสัยไหมสำหรับการกระตุ้นการเคลื่อนไหวในท่านอนหงายจริงๆแล้วมีหลายท่าแต่วันนี้
ใช่ใช่
เด็กเราค่อนข้างที่จะไม่ใช่ติดเตียงเนาะ
อ่า
เด็กก็จะอยากลุกขึ้นมานั่งเลยทันทีก็จะยากมากนะคะเพราะว่าเรามีตั้งแต่ท่า
<laughs>
เอื้อมมืออยู่ตรงกลางค้างท่าเนาะซึ่งเด็กหลายคนทำได้
ใช่
แล้ว <laughs> เด็กที่เข้ามานี่จะทำได้แล้วทั้งหมด
อ่าใช่ครับ
นะคะ เราอยากกระตุ้นเด็กที่นอนอยู่กับที่
อื
เนาะ
ม
แต่ว่าคือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้กล้ามเนื้อแขนสองข้างพร้อมกันมันเป็นการกระตุ้นสมองสองข้างพร้อมกันนะคะ ซึ่งน้องบางคนอาจจะมีปัญหาที่ซีกซ้ายหรือซีกขวาถ้าทำงานได้อย่างเท่ากันอันนี้ก็คือเป็นการกระตุ้นพัฒนาการแล้วก็ความทรงจำในสมองแล้วค่ะว่าต้องเคลื่อนไหวยังไง นะคะ
ใช่ครับส่วนเรื่องการข้ามผ่านแกนกลางลำตัวครับการที่เราให้เอื้อมข้ามลำตัวเงี้ยจะทำให้สมองสองซีกสื่อสารกันมากขึ้น
ไขว้กัน
ใช
เป็นการสื่อสาร
่
ที่จะทำให้การประสานงานได้ดีขึ้น
อ่าใช่ใช้คำนี้ได้ดีเลยครับ
ค่ะอันนี้จะเป็นเรื่องของการกระตุ้นด้านระบบประสาทผ่านการเคลื่อนไหวและการรับรู้ของข้อต่อนะคะ
อ่าใช่ ก็วันนี้ที่ให้ไปอะครับถ้าอาจจะง่ายสำหรับผู้ปกครองและตอนนี้ถ้าที่ผมดูเนาะแต่ว่าอาจจะมีผู้ปกครองบางส่วนที่มาดูย้อนหลังนะครับแล้วสามารถนำเอาไปทำตามได้หรือมีข้อซักถามอะไรก็พิมพ์กันตอบมาได้เลยถามมาได้เลยคราวหน้าเราจะได้มาพูดคุยกันหรือแลกเปลี่ยนกันอย่างเช่นวันนี้ครับของคุณแม่น้องพึกที่ได้มาแลกเปลี่ยนเราก็ขอบคุณมากเลยครับที่นำตัวอย่างมาให้กับผู้ปกครอง
ในเด็กที่มีอาการชักนะคะก็ย้ำสักนิดหนึ่งว่า ฝึกด้วยการเคลื่อนไหวท่าทางที่ช้า ช้านะคะเน้นที่คุณภาพการเคลื่อนไหวไม่ต้องเร็วนะคะค่อยๆเคลื่อนใช่ไม่เน้นจำนวนครั้งไม่เน้นเวลาเน้นให้เคลื่อนได้เต็มที่อย่างที่สุดของเขานะคะสูงสุดของการเคลื่อนไหวของเขานะคะเพื่อที่จะไม่กระตุ้น
ไม่เน้นจำนวน
รับรู้เร็วเกินไป นะคะให้เคลื่อนไหวช้าๆจะได้ไม่กระตุ้นเรื่องของอาการชักขึ้นมาบางคนกระตุ้นไวจะเกิดอาการเกร็ง
อ่าสำคัญสำคัญเลยตรงนี้
และนำไปสู่การชักได้ นะคะ ฉะนั้นก็ต้องเคลื่อนไหวอย่างช้าๆนะคะแล้วก็มีคุณภาพไม่ว่าจะผ่านลำตัว เคลื่อนไหวตรงกลางหรือว่าการลุกนั่งนะคะ
อ่า
สำหรับวันนี้ มีคำถามอะไรไหมคะเพราะว่า ลูกศิษย์จะหนี
<laughs> จะลุก
ลูกศิษย์จะคานหนี
ลูกศิษย์ จะลุกวิ่งกันหมดแล้ว
แต่ก็ฝากไว้สำหรับผู้ปกครองที่มาดูวิดีโอย้อนหลังกันนะคะก็กลับไปฝึกท่าเบื้องต้นนะคะสำหรับเด็กบางคนที่บางคนอาจใช้ข้างเดียวเนาะมีเด็กหลายคนที่มีปัญหาแล้วก็ใช้
อ๋อ
การเคลื่อนไหวแค่ซีกเดียวเนาะอีกซีกหนึ่งไม่ใช้เลย
อืม
นะคะก็อันนี้ก็เป็นการฝึกสมองเบื้องต้นเลยค่ะที่จะนำกลับมาสู่การใช้งาน ของกล้ามเนื้อสองข้างสองซีกได้ดีขึ้นนะคะ มีคำถามไหมคะวันนี้
อ๋อ
ท่าง่ายๆสำหรับท่าในสำหรับกิจกรรมต่อไปของกายภาพบำบัดก็ต่อจากท่านอนหงายเลยค่ะจะเป็นการพลิกตะแคงแล้วก็ไปสู่ท่านอนคว่ำเนาะ
อ่า อ่าใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นพัฒนาการของเด็กปกติซึ่งเราก็จะย้อนกลับมาว่า เด็กเราเด็กที่มีพัฒนาการช้าของเราลูกเรามีปัญหาไหมสามารถที่จะ พลิกตะแคงตัวหรือตะแคงข้างไปตามพัฒนาการที่ปกติไหมบางคนใช้แขนอย่างเดียวบางคนใช้ขากายไปก่อนเนาะ
อ่า <laughs>
ท่าที่ถูกต้องเป็นยังไงแล้วก็ให้ผู้ปกครองย้อนกลับไปฝึกเหมือนกันในวันนี้ นะคะก็จะเป็นการฝึกตามลำดับพัฒนาการกัน
ครับผม
นะคะ
ก็
มีข้อสงสัย ฝากไว้ในช่อง ศูนย์การเรียนออนไลน์ได้นะคะ
อ่าครับ
ในไลน์กลุ่มของเรานะคะครูก๊อฟครูตุ่นจะเข้าไปตอบในการกระตุ้นพัฒนาการ
ครับผม
เด็กๆกลุ่มนี้นะคะ จันไหวนะคะ สำหรับกิจกรรมวันที่ 21 เป็นต้นไปนะคะก็จะหยุดการสอนออนไลน์แต่ว่าเราก็จะมีการบ้านใช่ไหมคะเราแจกใบงานแล้วเราแจก
อืม
อุปกรณ์ในการฝึกไปแล้วก็เดี๋ยวรบกวนให้ผู้ปกครองกระตุ้นพัฒนาการน้องที่บ้านแล้วก็ส่งภาพมาโชว์ผลงานให้คุณครูด้วยนะคะในวัน่ที่
ใช
21 22 นะคะแล้วก็ยาวไปถึง 25 ช่วงเช้านะคะ
อ่าใช่ใช่
แล้วเราจะมาเจอกันวันที่ 25 บ่าย 2 โมงนะคะ
ก็อย่าลืมนัดกันนะครับแล้วก็ถ้าผู้ปกครองท่านไหนที่ไม่ได้เข้ามาดูก็รบกวนเพื่อนๆผู้ปกครองฝากแจ้งกันด้วยนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราจะมีแจ้งไปใน LINE อีกทีนึงนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับครูตุ่นครูก๊อฟก็เดี๋ยวต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีคราวหน้า
ฝึกได้ยังไงส่งการบ้านมาให้ครูก๊อฟครูตุ่นดูด้วยท่าถูกไหม
อ่าใช่เดี๋ยวจะช่วยกันแก้ไขท่าทางให้ถูกนะครับทั้งผู้ปกครองและนักเรียนเลย
ค่ะ
ก็สำหรับวันนี้ขอจบการสอนการกระตุ้นพัฒนานะครับในทักษะกล้ามเนื้อมัดใหญ่ ทักษะกายภาพบำบัดสิ โอเคไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ